สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเค้กกล้วยหอม สูตรนุ่มฟูค่ะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้อร่อยค่ะ แต่วันนี้จะจับเค้กกล้วยหอมใส่ท็อปปิ้งค่ะ ใส่ในถ้วยมินิแบบนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะกินแบบดั้งเดิมแบบนี้ก็อร่อยค่ะ นุ่มหอมค่ะ ส่วนผสมทำเค้กกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมแช่ฟรีซค่ะ เอามาคลายเย็นค่ะ แล้วบดค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ บดให้ละเอียดค่ะ ใส่ไข่ไก่กับน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราจะตีน้ำตาลทรายกับไข่ไก่ ให้ขึ้นฟูเนียนขาวเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีค่ะ สปีดกลางๆนะคะ ตามด้วยกล้วยที่เราบดไว้ ที่ใส่ผสมกับน้ำมะนาวค่ะ ใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ ตามด้วยผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องตีแรงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทยอยใส่น้ำมันค่ะ แล้วตีไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พักแป้งไว้สัก10นาทีค่ะ ในระหว่างนี้ที่พักแป้งเราต้องไปวอร์มเตานะคะ ตั้งไฟไว้ที่ 160 องศาค่ะ ไฟบนล่างค่ะ วันนี้จะเท ลงถาดค่ะ ขนาด 9x9 สูง 2 นิ้วค่ะ จะวางหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ เพื่อนไม่วางก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะเอาเข้าอบไฟ 160 องศาค่ะ ใช้ไฟบนล่าง ใช้เวลา 40 นาทีค่ะ แต่ก็แล้วแต่เตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ ให้เพื่อนสังเกตดูค่ะ จะทำซอสมะพร้าวค่ะ นมข้นจืด แล้วก็จะเทวุ้นลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วทิ้งไว้สัก 10 นาทีค่ะ ครบเวลา 10 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราจะใส่กะทิค่ะ เอาแป้งข้าวโพดผสมกับ หัวกะทิเมื่อกี้ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย คนให้ทุกอย่างละลายค่ะ พอเดือดอีกสักรอบ เราก็จะใส่ แป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้เมื่อกี้ค่ะ สูตรนี้ใส่วิปครีมด้วยค่ะ เพิ่มความหอมมันค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดที่ละลายกับ น้ำกะทิเมื่อกี้ค่ะ แล้วคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า จะเห็นรอยตะกร้อค่ะ พอแป้งสุกเห็นรอยตะกร้อแล้วปิดไฟค่ะ จะใส่เนยสดเค็มลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เค้กของเราก็อบเสร็จพอดีค่ะ หน้าตาดีเลยค่ะ ไม่ยุบด้วยนะคะ เค้กกล้วยหอมจะกินแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็อร่อยแล้วค่ะ ใช้วิปปิ้งครีมค่ะ 100 กรัมค่ะ แล้วใส่ผงมันม่วงค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วตีค่ะ โถหัวตะกร้อแช่เย็นแล้วนะคะ วิปปิ้งครีมก็เย็นจัดค่ะ ทำเค้กกล้วยหอมเป็นคัพเค้กค่ะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ จับใส่กล่องพลาสติกขนาด 5 ออนซ์ค่ะ ท็อปด้วยซอสมะพร้าวที่เรากวนไปเมื่อกี้ค่ะ แต่งหน้าด้วยวิปครีมมันม่วงค่ะ หวานน้อยๆค่ะ หอมกลิ่นมันม่วงค่ะ ค่ะ จับเค้กกล้วยหอมแต่งตัวค่ะ อยู่ในถ้วยคัพเค้กแบบนี้ก็น่ากินไปอีกแบบนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นไอเดียให้เพื่อนไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ